อัปเดต สิบอันดับโลกนักแบดมินตันชายเดี่ยว ฉือยู่ฉี มือหนึ่งของโลก คะแนนสะสม หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือสองของโลก คะแนนสะสม หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อันเดรส แอนทอนเซน มือสามของโลก คะแนนสะสม เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสาม โจนาธาน คริสตี้ มือสี่ของโลก คะแนนสะสม แปดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หลี่ชื่อเฟิง ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับ อยู่ที่มือห้าของโลก คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด โจเทียนเฉิน ลงหนึ่งอันดับ อยู่มือหกของโลก คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบเก้า คริสโตโฟปอฟ มือเจ็ดของโลก คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อเล็กลาเนีย มือแปดของโลก คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ โคไดนาโรกะ มือเก้าของโลก คะแนนสะสม หกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ โลเคนยิว มือสิบของโลก คะแนนสะสม หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเก้า